แม่ทำงานอยู่โรงพยาบาลตอนนี้โควิดกำลังระบาดเยอะมากจ้า คุณแอ๊กมีประสบการณ์สอนน้องนะเด้อได้ครับมีอย่างกสิบอกน้องครับผมมีโอกาสถ้าได้อยู่น้ำกันนะเช่นมือนี้ภาคของเดียวกันกสิสอนน้องสิบอกอยู่ครับประสบการณ์ต่างๆที่ได้ผ่านมาแหละเนาะอาจจะบ่ได้เก่งดอกแต่เขาเขาเคยผ่านมาแล้วก็สิแนะนำน้อง ยูริหน้าเหมือนแม่ฝันระยองเลยค่ะ ศิลศิลศิลปิน ศิลปินใหม่โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีนะครับน้องไม่
เป็นศิลปินแล้ว
เป็นศิลปินแล้ว พอมีผู้ใดฟัง
เห็นปะ พี่เบนซ์เมืองศรีนะ
นี่เหลียนี่เป็นเสียงของผู้เนี่ย ครับขอขอบอก ขอยังบอกขอดูหน่อยเขาเฮ็ดดนตรีไหม
แต่เฝ้าเท่าไปใส่คุณแน่ <laughs> บอกไว้พี่น้องในอนาคตนะครับคุณแน่ก็อายุยี่สิบห้าแล้วแม่นะครับในอนาคตถ้า
เปิดเปิดเปิดทางลม
ลองเพลงไปเรื่อยๆห้าห้าอายุหลายไปเรื่อยๆพี่น้องถ้ามันแบบว่าเฮาบ่ได้มีแบบว่ามีบุญวาสนาทางนี้อย่างสินะนะครับคุณแน่ก็สินี่ละมาเฮ็ดงานแอดมินน้ำบอสบิ๊กนี่แหละเพิ่นสิรับบ่น้อยเนาะ นะครับมาดูแลหลังบ้านมานั่นมานี่มาถ่ายคลิปก็ได้นะครับผม นะครับก็สนับสนุนรุ่นน้องๆต่อไปจังซี่นะในมือใดมือนึงคุณแน่แต่ว่าลองเพลงบ่ได้แล้วจังซี่นะครับ อ่าแต่ตอนนี้มันลองได้อยู่ก็สิลองไปก่อนพี่น้อง อ่ามาแล้วไม้ติดแล้วไปที่นี่ พี่เบนขอหนึ่งผลงานเพลง ย่านมูนิปุ้ยดู <laughs> ไม่กันซีน ไม่กันซีนแล้ว น้องยูริรันเวยังอีกไกลครับผมประสบการณ์ถือว่าถือว่าน้องเริ่มเริ่มที่จะแบบเป็นศิลปินตั้งแต่อายุน้อยๆนี่ถือว่าดีมากเพราะว่าจะมีเวลาสั่งสมประสบการณ์ นะครับในการใช้ชีวิตหรือในการประกวดหรือในการแบบเส้นทางในการเป็นศิลปินนะน้องน้องน้องมีน้องมีเวที่แบบว่าสามารถ สามารถทำได้นะครับ
อันนี้ใจเงี้ยเราเว้าผู้เดียวก็เป็น
เอา ผมก็ต้องเบ้าให้ เอฟ ซี มันมาเวียนวะเนี่ย
มือว่าเมื่อวานก็เว้าอยู่ห้องบ่บ่พอต้องมาเว้าอยู่ร้าน
เบ้ายังอยู่ห้องแน่แน่เออ
หน้าเนาะ
ยี่สิบห้าเถาสามสิบสามข่อยเอิญอย่างคาคู่สันเบ้าเว้นเสียงเล่าดีเด้คันเล่าบลองใช่ไหมนั่นน่ะเอา
คุณยางวางสัตว์ว่า
ผมหยอกผมหยอกผมผมเติมให้ซื้อ
กู กูแน่แข่งมักลี่ลี่เว้าในห้องผู้เดียวเด้
ครูแน็กโตกว่ายูริแปดปีไม่น่าเชื่อหน้าพอๆกันเลย
คุณยังคนหลายเลย
<laughs> ว่านะครับพี่น้องคุณแน็กอายุหลายกว่าน้องยูริแปดปีครับคุณแน็กอายุยี่สิบห้าปีน้องยูริอายุสิบเจ็ดนะครับไปแล้วมา
มนุษย์คน
วันนี้คุณแน็กทำหน้าที่เป็นแอดมินของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับวันนี้พาน้องมา sound check เนาะ พยาเบนแล้วไปตีตะกอง นะครับน้องแน็กฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้น้องยูริด้วยนะครับให้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ ฮะ ฝนตกที่ไหนด้วยนี่ เออ คุณแน็กเก่งแค่ถือไลฟ์สดเองด้วยค่ะ <laughs> ครับผมพี่น้อง support กันได้ support กันไปเนาะพี่น้องเนาะห้องวงเดียวกันไหมเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้งทั้งเวทีพี่น้องมา ขึ้นได้ปะนี่อันนี้บันไดนะครับเนี่ย นี่พี่น้องที่บ่ได้กว้างบันไดดอกแต่มันมันแบบมันมีขั้นบันไดให้เฮาเบิ้งเนาะ อาจารย์ เอามีหอดล้มมาที่นี่ วันไหนน้องยูริอายุยังน้อยฝากดูแลน้องสอนน้องด้วยนะจ๊ะได้เลยครับ นี่ยัง เป็นยัง <laughs> สาธิตแล้วผมเป็นซินหงอคงครับ น้องแน็กน้องยูริอายุยังน้อยฝากดูแลน้องด้วยนะคุณแน็กได้ครับพี่น้องบ่ยากบ่ยาก ผู้นำไหม
เมื่อหนีหลายแสนนี่
ลายนี่น้องยูริพร้อมแล้ววันนี้ยูริ check sound เพลงอะไรคะ จะอื่นอวยพร ฮะสวัสดีครับอาจารย์ดนตรีพร้อมไปอาจารย์พร้อมไป พร้อมมากมากอาจารย์มาซิได้ไปพักผ่อนด้วยอาจารย์ ป้าดันทั้งหลังหมองเปลี่ยนชุดต้นน่ะเนาะ
เดี๋ยวยังไปซ่อม
เอาบอก
ซอรอผู้เนี่ย
<laughs> เจ้าแหละคือประมาณไรสดจะตีกองปุ้งลงเล่งๆอยู่ เฮ้ยความฝันความฝันมันคืออย่างก่อน จะเป็นมือกลองก็ต้อง <laughs> เจ้าสิสิสาวเป็นแอดมินแล้วมั้ง
เขามาเทมเซอร์เขามามือกลอง
แม่นบ่ แม่นว่าเฮ้ยเจ้าสิสาวเป็นแอดมินแล้วเจ้าสิเป็นตีกลอง นักร้องแทนข่อยบ่
เป็นเรื่องล่ำลงเรื่องเตรียมโตหน่อย
ปาด
นักร้องประจำทีมเทมโปด้วยนี่น้องยูเลีย
อืม อืม
คู่แข่งน้องยูริ
น้องยูเลีย
ตอนเลียเก่ง
เออ
ขายผู้เนี่ยกันมานี่
ฮะเดี๋ยวว่าขายบอจะสิขายข่อยข่อยซื้อเอง อ่าเนี่ยอาจารย์นักดนตรีนะครับทุกคน อ่าพร้อมไปพร้อมไปพร้อมไหมครับอาจารย์ สวัสดีครับวันนี้อาจารย์ อาจารย์มือขี้แนมบ่เห็นนะครับเนี่ย คีย์บอร์ด <laughs> เออนะครับผม เวทีแคบจังพี่น้องมันเป็นมันเป็นพี่ยังห่านหมอลำนี่แหละ แล้วตีผู้ใหญ่ อ่าเนี่ยอาจารย์มือกีตาร์นะครับนี่อาจารย์เร วันนี้เป็นยังไงครับอาจารย์วันนี้ กำลังเศร้าจริงพร้อมแล้วเศร้าจริงเนาะจะกลับไปพักผ่อนเนาะนะครับผม มันแน่นอนเพราะอากาศร้อนมากนะครับวันนี้ <laughs> ไปบ่แม่นเวทีใหญ่ด้วยอาจารย์ดนตรีโตใหญ่โอ้แม่นหยอกหยอก
มื่อนี้แน่นครับแน่นแน่น
แน่ไปดอกเมื่ออาจารย์ดนตรีคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สามมายืนเลี้ยงกันขึ้นแท้ <laughs> เปิดฟรีจ้าวันนี้ไลฟ์ให้ดูฟรีหรือเปล่าฟรีครับ แล้วเท่านี้ดีกว่า ยืนข้างบนดีกว่าเออตรงนี้มันจะใกล้อันนี้ไป
เช็คเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ข่อยไม่ได้เอามา
บอก
เช็คเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาต check sound นะครับผมสวัสดีคนดูทางไลฟ์สดด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่ร้านอีสานลำเพลินนะครับ อยู่ที่ร้านอีสานลำเพลินเจอกันนะครับผมชาวกทม
จานรวม เสียบสายไล่ได้บ่ เสียบสายไล่ได้บ่ ไอ้บัวผมเสียบสายไล่ได้บ่ ขอขอนะครับผม รบกวนครับ
เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับผมเจอกันนะครับผมชาวกทมเด้อนะครับผม
น้องโต๊ดน้องโต๊ด อัน
น้องไปกินยัง
เศร้าเศร้าไอ้เนี่ย
ที่เห็ดต้องไข่เอ้ย มันน้องไปยังหมากกระเบาหรือหมากสมสาร
เดี๋ยว เศร้าไอ้เนี่ยโว้ยแล้วมาตีกัน
ตกออกมา
ไล่คุบไปเนี่ย ยุลีเดี๋ยวไอ้เทไล่คุบ เออเอาล่องไป เปิดไปดิ ไป มือนี้เซ็กเศร้าเพลงน้องตด ลมพัดปิวไผ่ กำลังอีเซ็กเศร้าครับ ห้ามฝน เขาคุ้มในนี่เล่นได้หมดเลย ลองเกินกันนะ ปากอ้ายกันนะ โลกนี้ยังมีผู้ใส่แบบไอ้ โลกนี้ยังมีผู้ใส่แบบไอ้พวกซ่อง ปากอ้ายกันนะ ทดสอบไหม พรุ่งนี้เราเจ้า ลองเศร้าเสือ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เซ็กซาวก็จะเซ็กเซ็กแต่พอเพลงที่เล่นหลับบ้านในเป๊ะนะครับพี่น้องเพราะว่ามือกลองก็มาใหม่ แต่ละวันอาจารย์นักดนตรีจะบอกว่าเช็คเพลงไหนเพลงไหนนะครับเนาะต้องเช็คตามสคริปต์ครับ เช็คเพลงที่เป็นบ๊อบเป๊ะครับผม ปากอ้าย คุ้มไหมเนี่ย ไล่คูไปแน่ไม่อยู่ลอง ยูริ บางไอ้มันหนัก เอาเลย เออลองไปเลยเขาอีกคูเปา
มัน หนัก แต่ใจหักบอกคือมักนุน
ดากโทรศัพท์เปียกเสียบสายไหลบ่ได้มัน
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่เด้อครับผมสวัสดีแม่แม่ทางกทมนะครับผมมื้อนี้ จับจองโต๊ะกันเข้ามาได้นะครับผม เต็มแล้ว <laughs> เพื่อนเพื่อนบอกว่าเต็มแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีเด้อครับแม่แม่ครับผมผู้ใด เจอกันนะครับผมตีหนึ่งนะครับผมตีหนึ่งถึงตีสามครับค่ำคืนนี้ โอ้ยนอนางนอนางเสียงคนห้องเขาเศร้ากันบอนเสียงคนห้องเขาเศร้ากันวัวกระบวนเป็นแต่มันเจ้าแต่น้องเห็นแต่น้องเขากูแค่กันตาสองทางระบาดที่ลงจุดดีสุขที่มันในสัมพันธ์ดอกแก้วในสายนั้นทรงยงหัวสู้เจ้ากับพี่ส่วนน้องพี่สุขีทรมานางประหันหัวใจมาเราในตัวเราเรื่องเขาบอกเขามันต้องสั่งว่าจะฟังว่ามันแต่งานทางผู้นี้แต่พอพี่มาคิดที่ต้นเทศติเป็นก็ต้องจับใจออกไปไปเลยมาให้เหลือใจคมเกลือเสียงสะอึกจากไอ้ไว้วันในสมไปขอแต่ได้ความทรงถึงหน้าพ่อไปทำมาน้องที่ใจลำบากสุขเกินสวยงาม สมกันใจ จงมาสดใสทำรักไม่เลื่อนเกยนี่เสียงซึ้งจากผู้เป็นของนักสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรับพัน สัญญาฟังเราเองเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้น้องแฟนเขาเป็นแสนคนเดียวรู้ไหมน้องว่าแฟนเขาที่เจ้านั้นเออแอบมาเยือนซึ่งส่งเสียงสะเทือนและเขาใจอยู่เสียงเขาโง่ว่ามาเยอะว่าเอ้ยเพื่อนน้ำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า ความสังเกตเขาตา
ได้ยินเสียงบ่รอพี่น้องได้ยินบ่รอครับ
ขอเอาน้ำตาแทนน้ำตาเทนา เออ จงเป็นสุขเถิดจงสุขเถิดนา ตั้งตัวอันขอตายตาเติมตั้งตัวอันขอตายตาเติมยังแต่น้ำของไอ้หัวใจเป็นสสารสมเมียไรกับพี่เติมมีความมีมันพักเป็นบาปเราก็มีใดถึงจะไหนการที่ทนทนอันขอหันเป็นความสมรสเอียงจะสนุกรักน้องผู้เดียวรักคนเดียวแห่งเหี่ยวความเฉาขอของมาทีหลังในอย่างใจน้องเอาเด้อสู่พี่ขอเป็นน้ำพันน้องเด้อสู่พี่ขอเป็นน้ำพันในสำคัญแต่น้องพี่ขอบอกสวรรค์เสียงอ่อนๆดังพี่คนหญิงบางยิงก็สวยไว้สูงมาก่อนจงมีนะพักผ่อนอยู่รำบอนเพียงว่าขอให้รักของน้องยงที่รักเสียงตะมูผิดหวังสะอื้นตังต้องต้องที เจ้าสุขีปวดปีที่ต้องกับตัว พักความในโลกว่างเป็นสถี ว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่เมียบ่นี้จากไกลใจน้องก็เป็นน้อยน้องพาน้องน้อยก็เป็นน้อยน้องพันน้องก็วันเป็นสมบัติมาสมน้องเพื่อนอาศัยยังมันผสมกับใจบอกที่ขอหลังของน้องเอ เพื่อนขอแรงครับ
ไฟไหน ไฟไหนตู้ไป ไฟหนาตู้ไป อยากเป็นไหม ไฟหนาตู้ไป
ยัง นี่ได้มอนิเตอร์ดิ
จวดจวดครับพี่น้องเหมือนเล่นโต๊ะเต็มแล้วพนะป๊อด ร้อยโต๊ะเต็มแล้วพี่น้อง เต็มแล้วนะครับอีสานลำเพื่อนเนาะ
มันมันไว้จากหน่อยพวก
เขาไปหาซื้อสายมาเปลี่ยนดู มันเป็นอันมันเป็นอันนี้มันอับไหม
ผู้ลองผู้ลองว่าปากเนี่ยว่ามันไว้คนมา ถึงมันแบบนี้
อันตรายเด่น
เอา ไม่ยังคือว่าเสียบ คือว่าเสียบ คือว่าเสียบ
อันดากมันเปียก
ด่างได้เปียก
ดากโทรศัพท์ผมมันเปียก อินเดียกับมี่คือบอกมาใส่ปะ วู้พ่อพ่อปะ คุณเอกเศร้าเพลงหยังก่อน น้ำกันครับตัว ไปไอไปน้ำบอล บ๊ายบายไปพักน้ำตัว ไม่หรอก
โอ้ยนอนนอนนเสียงคนออกขอเสียงกันวนเสียงคนออกขอเสียงกันวนกระบวนกันในงานเจ้าแต่ดองเห็นแต่น้องเขากูเพียงกันตาสมันตั้งแต่มาปีลงเพียงดีสุขที่มันในสัมพันธ์น้องแก้มในสายนั้นสู้อยู่ว่าสู้เจ้าก็มีส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานหานบ้านหัวใจหาหนาวในทนเอาเพียงเขาเอาคำฝันน้องซ้ำเพราะจะงานมามาแต่งานทางคนนี้แต่ว่าพี่มาเย็นที่ตัวเด่นสนุกเป็นน้องดอกยังแต่บอกใจไปเลยมาให้เหลือใจผมเพื่อนเสียงสะอึกจากไอ้ไว้พรให้สมไปขอแต่ได้ความทรงเป็นร่างพอเป็นร่างบรรเทาทุกข์ที่ใจลงบาง เมื่อล้วนฟ้าเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสกับรักใหม่เลิศเอ่ยมีเสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนะสามเชยตกเป็นสะเลยแอบมาร้องสัมพันธ์ สุดยาบันเห็นเขานั้นผู้พ่อต้องแค่โอ้น้องแฟนคงไม่แสนเสื่อมรู้ไหมน้องว่าแฟนเราที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนความใจโย เสียงเขาว่ามาเด้อวันเลยเลือดความเย้ยว่าตัวเราไม่เคยมา ตามสามว่าให้มา ขอตัวไป
มามาลง
ขอให้รักของน้องจงเจียราเสียงจะผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งจงบังดี เข้าสู่ วันนี้ต้องจำสวงวันสิ่งสถิตต้องความในโลกความเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังตรังเทว
กำลังเช็คเสียงครับ
แอบมาเมียคนไม่เมียบ่อยจากใจ
ดังดีดังดีไปลอง ดันแห้งมาได้นี่ อันนี้ไปเลย ขอปองปองเป่งเป่ง หูวิ่งเลยมา พี่น้องอย่าลืมนะครับมาเลี้ยงมีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดชมฟรีนะครับผม จากทีมไลฟ์ทุลักทุเลไลฟ์โปรดักชั่นนะครับ กระเป๋าน้องอยู่นี่ครับนี่กระเป๋าน้องอยู่นี่ คือบอกว่าสั่นไหมเลย น้ำ ตะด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 ะ ยังก่อน
โอ้ยหมอมีไฟว่าเดียว
เดี๋ยวผมลงไปถ่ายทางหน้าเด้อครับเสียงมันติดชัดๆ ใส่ขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
เสียงคนออกของเสียงกันว่าเสียงคนออกของเสียงกันว่าบัวที่เกิดมาเจ้าจะดอกเอ็ดแต่นอกเขากูยังกันขา ลงไม่ปีสุขที่มันในสัมมันมาแก่สายสนุก
มันหนังควาย
โอ้หนอแฟนคงสุขแสนดุดเดือมรู้ไหมหนอว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมาเยือนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนความใจโย เสียงเขา ว่ามาเยอะวันเลยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า จดตามสั่งที่เองก็ลังให้กระดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสักครั้งให้นางเออเออ
โทรศัพท์ผม น้ำมันเขา น้ำมันเขาสายผมเนี่ยเนาะมันขึ้นเตียง คู่แรกกี่เจ้าเป็นอย่างอ่ะ อันน้ำเขาสายหู้ซาดรวมมีน้อง น้องมันไหลสดอันน้ำมันย่อยใส่ ขึ้นทางเวทีก่อนครับผม อ่า อย่าลืมนะครับพี่น้องมาแรงอย่าลืมครับผม บาทนี้ก็สิแล้วแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตลงไลเด้อครับบาทนี้ใจไหนก็อย่าลืมนะครับมาแรงครับผมเจอกันนะครับผม